สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในเวลานี้เสียเซี่ยอยู่ในระยะ 10 เมตรจากถังอูเหรน ความเร็วของเสียเซี่ยไม่เปลี่ยนแปลงในทางกลับกัน แขนของเขาขยับเร็วขึ้น กิจมังกรแสงในมือของเขาแปรเปลี่ยนเป็นลูกบอลแสงที่เป็นแสงสีทองที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งมุ่งเป้าไปที่ย่านเงินครามที่อยู่ใต้เขาอย่างแม่นยำ ตอนนั้นเองที่ถังอูเหรนได้ตระหนักถึงความแตกต่างอันยิ่งใหญ่ระหว่างเสียเซี่ยกับตัวเขาเอง ใบหญ้าเงินครามของเขาทุกใบถูกฟันด้วยแสงที่มาจากกิจมังกรแสงของเสียเซี่ย แม้ว่าใบหญ้าจะยังเหมือนเดิม แต่ก็สามารถเหวี่ยงออกได้อย่างง่ายดายด้วยใบมีดคมกริบของกิจมังกรแสงที่ตัดกับย่านเงินคราม ถังอูเหรินรู้สึกว่าพลังวิญญาณในตัวเขาลดลงอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาอันสั้น พลังวิญญาณของถังอูเหรินได้หมดลงกว่า 10% หากเสียเซี่ยค้นพบลักษณะเฉพาะของพลังวิญญาณของถังอูเหริน เขาจะไม่จำเป็นต้องใช้การโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้กับถังอูเหริน เทคนิคนี้จะทำให้พลังวิญญาณของถังอูเหรินหมดไปอย่างง่ายดาย เมื่อโลกของย่านเงินครามแยกออกถังอูเหรินก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเสียเซี่ยได้อีกต่อไป เสียเซี่ยอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เนื่องจากย่านเงินครามไม่มีประโยชน์อีกต่อไปถังอูเหรินจึงชกหมัดทั้งสองไปข้างหน้าระเบิดพลังไปที่เสียเซี่ยในเวลาเดียวกัน เขาได้ควบคุมและถอนย่านเงินครามทั้งหมดของเขา เขาหวังว่าการทำเช่นนี้ เขาจะสามารถทำการผูกมัดได้สำเร็จในขณะที่เขาพยายามป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้ นี่เป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะชนะการต่อสู้ จากมุมมองทั่วไปย่านเงินครามที่อยู่ในประเภทควบคุมจะทำให้ง่ายต่อการเอาชนะวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่อยู่ในประเภทว่องไว แต่ทว่าความแตกต่างระหว่างถังอูรินและเสียเซี่ยนั้นมากเกินไปในแง่ของทักษะหรือประสบการณ์ของพวกเขา เสียเซี่ยเอียงตัวเพียงเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงหมัดที่กำแน่นของถังอูรินที่สร้างเสียงระเบิดเบาด้วยการเลี้ยวที่เฉียบคมราวกับแสงกระพริบ เขาก็อยู่เคียงข้างถังอูรินแล้วณจุดนี้ถังอูรินถูกจับได้ว่าไม่มีที่พึ่ง ถ้านี่คือสนามรบและเสียเซี่ยมีความตั้งใจที่จะฆ่า เขาสามารถวางดาบของเขาลงบนคอถังอูรินได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าเสียเซี่ยหยุดชั่วคราวอย่างกระทันหัน เขามีเพียงความคิดที่จะเอาชนะถังอูรินในใจ และไม่มีเจตนาอื่นใด เขาเปลี่ยนทิศทางของกริชกระตุกใบมีดที่ด้ามจับและล็อกเป้าหมายของเขาไปที่แก้มของถังโอรินข้าจะตอบแทนเจ้าสำหรับอาการบวมที่เจ้าทำกับใบหน้าของข้า ในขณะที่การตัดสินใจหลายอย่างเกิดขึ้นในหัวของเสียเซี่ย ในช่วงเสี้ยววินาทีนี้ถังอูรินก็กระตุกและเอียงศีรษะของเขาโดยใช้ด้านหลังของกระโหลกศีรษะเพื่อกระแทกด้ามมีดของเสียเซี่ยในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีนี้แต่ทว่าการตอบสนองของเสียเซี่ยนั้นรวดเร็วมากวิญญาจารย์ประเภทว่องไวจะสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยตรงได้นานเท่าที่พวกเขาต้องการเมื่อคู่ต่อสู้ถูกเลือกในที่สุดพวกเขาจะถูกทิ้งไม่ให้มีที่พึ่งแม้ว่าเสียเซี่ยจะทรนงแต่การวิเคราะห์ของเขาเกี่ยวกับถังอูรินไม่ได้รับอิทธิพลจากความทรนงนั้นและแม่นยำเขารู้อย่างชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของถังอูรินไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถต้านทานได้ เขาบิดข้อมือที่ว่องไวของเขาในเสี้ยววินาทีและโจมกริชมังกรแสงลงในสะบักของถังอูรินกริชมังกรแสงเจาะเข้าที่ไหล่ของเขาเสียเซี่ยกักขังตัวเองในการโจมตีครั้งนี้ในขณะที่เขาคิดว่าแขนของถังอูรินจะถูกตัดขาดหากเขาใช้กำลังทั้งหมดของเขา ทั้งคู่ไม่มีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งต่ออีกฝ่ายดังนั้นการให้บทเรียนเล็กๆน้อยๆแก่เขาก็เพียงพอแล้วแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจก็คือเนื้อไหล่ของถังอูรินนั้นแข็งแกร่งมากแม้แต่กิจมังกรแสงของเขาก็สามารถเจาะได้เพียงนิ้วเดียว แม้ว่าเขาจะจำกัดกำลังของเขาแต่ผลลัพธ์นี้ก็น่าตกใจเกินไป เลือดสีแดงสดปรากฏขึ้นพร้อมกับความเจ็บปวด สิ่งนี้ทำให้ถังอูรินสูญเสียการควบคุมย่านเงินครามที่ถอนตัวออกไปปล่อยให้หญ้าอ่อนปวกเปียกอยู่บนพื้นขณะที่กิจมังกรแสงเจาะลงถังอูรินถูกบังคับให้คุกเข่าหลังจากสะดุดไปเล็กน้อยเขาก็สามารถลุกขึ้นยืนได้เขาต้องการต่อยเสียเชี่ยแต่เสียเชี่ยก็หมุนตัวและอยู่ด้านหลังของเขาแล้วกิจมังกรแสงที่ไรบิดไปมาทำให้เกิดความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่กิจมังกรแสงแทงเขามีพลังที่กดขี่พลังวิญญาณของเขา ยอมรับความพ่ายแพ้ซะเสียงของเสียเซี่ยแสดงความภาคภูมิใจ หลังจากแก้แค้นให้กับหมัดของถังโอรินเมื่อวันก่อนถังโอรินกัดฟันของเขาหัวใจที่ดื้อรั้นของเขาไม่อาจยอมให้เขายอมรับได้ในตอนนี้ในขณะนั้นความเจ็บปวดที่ไหล่ของเขาดูเหมือนจะลุกลามไปทั่วทั้งร่างกายของเขาคลื่นความร้อนที่แผดเผาแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็วเขาต้องการจะพูดออกไป แต่พบว่าเขาไม่สามารถพูดได้เลย ข้าขอถามเจ้า เจ้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ไหมเสียเชี่ยกดกิจในมือของเขาในขณะที่เขาพูดอย่างดุเดือด ไม่ถังอูรินคำรามพร้อมกับคำใบ้ว่ากบฏเสียเชี่ยตกตะลึงครู่หนึ่งเขาสงสัยว่าทำไมเสียงของถังอูรินถึงแหบทั้งที่บาดแผลนั้นตื้นมากจิตใต้สำนึกของเขาต้องการดึงกิจมังกรแสงออกมา ทันใดนั้นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กิจมังกรแสงที่ถูกแทงที่ไหล่ของเขาส่งเสียงคำรามของมังกรที่เจาะหูซึ่งทำให้เสียเซี่ยรู้สึกสั่นเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้พบกับสิ่งที่น่ากลัวในทันใด จู่ๆเลือดก็หยุดไหลจากตำแหน่งที่ฝังกิจมังกรแสงและแสงสีทองเริ่มทะลักออกมาจากบาดแผลเมื่ออาบด้วยแสงสีทองนั้นกิจมังกรแสงเลื่อนออกจากบาดแผลเล็กน้อยเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่รู้จักนี้ความคิดแรกของเสียเซี่ยคือการหนีแต่ทว่าเขาตกตะลึงเมื่อพบว่ากิจมังกรแสงนั้นแทบจะเกาะติดกับถังอูรินและเขาไม่สามารถดึงกิจมังกรแสงได้เลย ถังอูรินเปล่งเสียงคำรามที่น่าตกใจเมื่อแสงสีทองไหลออกมาจากบาดแผลของเขากิจมังกรแสงหลุดออกมา ขณะที่เสียเซี่ยเฝ้าดูจู่ๆมวลแสงสีทองก็พุ่งเข้ามาหาเขาจากนั้นเขาก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังลอยราวกับว่าเขาถูกกระแทกด้วยรถไฟวิญญาณความเร็วสูงเขาหมดสติไปในทันใด โดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเสียงดังเกิดขึ้นเสียเซี่ยชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกลออกไป และค่อยๆเลื่อนลงมาตามลำต้นของมันถังอูรินคุกเข่าลงบนพื้นดวงตาของเขาแดงก่ำเหมือนเมื่อก่อนขณะที่ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรงในขณะนี้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังหลอมโลหะในเตาหลอมความร้อนที่แผดเผาภายในร่างกายของเขาทำให้เขาสั่นไม่หยุดแต่ทว่าเขายังคงมีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์เมื่อเขาต่อยเฉียเชี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาได้จำกัดความแข็งแกร่งของเขาในวินาทีสุดท้ายไม่เช่นนั้นเขาจะกลัวว่าเฉียเชี่ยจะตาย เขาก้มศีรษะลงและตกใจเมื่อเห็นมือขวาของเขาเต็มไปด้วยเกล็ดสีทองสิ่งเหล่านี้เป็นเกล็ดสีทองที่มีรูปร่างเหมือนขนมเปียกปูนเกล็ดแต่ละอันยื่นออกมาเล็กน้อยทำให้ดูเฉียบคม เล็บของเขามีเกล็ดแหลมคมซึ่งแคบจนถึงจุดหนึ่งคล้ายกับกรงเล็บที่แหลมคมงูหญ้าตัวน้อยแสงสีทองที่หมุนรอบแขนของเขาได้ปล่อยแสงสีทองจางๆออกมาเช่นกันยิ่งกว่านั้นทั้งร่างของมันยาวขึ้นจริงๆด้วยวงกลมทั้งหมดในขณะที่ตาเล็กๆสองข้างของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายกับทับทิมที่ส่องแสงระยิบระยับ เหตุผลคืออะไร มันไม่ใช่จิตวิญญาณขยะเหรออะไรคือสาเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้ ถังอูรินรีบถอดเสื้อของเขาออกอย่างรวดเร็วและตกตะลึงเมื่อเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แค่เพียงฝ่ามือเท่านั้นแต่เกล็ดสีทองเหล่านั้นก็คุมแขนขวาทั้งหมดของเขาเริ่มจากจุดที่กิจมังกรแสงแทงเขาเกล็ดสีทองกระจายไปทั่วฝ่ามือของเขาแขนของเขามีความรู้สึกมีพลังที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทันใดนั้นเขาก็ชกด้วยแขนขวาของเขาโดยไม่รู้ตัว มีเสียงระเบิดดังขึ้น เมื่อเขาชกอากาศด้วยแขนขวา ลูกบอลแสงสีทองพุ่งออกมาและทำให้เกิดภาพศีรษะของมังกร ที่มีรูปร่างไม่ชัดเจนขณะที่มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเขา1 เมตร รัศมีอันทรงพลังจากการชกต่อยของเขา ได้ยืนยันความสงสัยของเขาเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับร่างกายมนุษย์ แสงทอง พลังนี้เป็นเพราะเจ้าหรือเปล่า ถังอูรินถามงูย่าตัวเล็กๆ ที่พันรอบข้อมือของเขาด้วยความประหลาดใจ แต่ทว่าในขณะนั้น ร่างที่พองของงูย่าตัวน้อยๆเริ่มค่อยๆหดกลับเป็นขนาดเดิม ในขณะที่เกล็ดสีทองบนแขนของเขาก็เริ่มหายไปอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปหลายลมหายใจ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เหลือเพียงความรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้า วิสัยทัศน์ของถังโอรินจางหายไปในความมืดจากนั้น เขาก็หมดสติ เขายังไม่ได้สวมเสื้อผ้าดังนั้น เมื่อเส้นสีทองปรากฏบนร่างกายของเขาอีกครั้ง พวกเขาจะมองเห็นได้สำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นที่ส่องแสงบนกระดูกของเขานั้น สว่างเป็นพิเศษ เฉียเชี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตกใจ เขายังคงมึนงง แต่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่คลุมเครือในฉาก เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ เขาก็เห็นฉากที่คุ้นเคย ทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้น เขาก็เห็นประตูโรงเรียนทะเลตะวันออก ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วดังนั้นคำพูดของโรงเรียนทะเลตะวันออก จึงชัดเจนเป็นพิเศษเสียเชี่ย ต้องการพูดออกมาแต่เขาพบว่าเสียงทั้งหมดที่เขาทำนั้น ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ คิ้วของถังอูหลินย่นและถามเสียเชี่ยว่า เจ้าพูดอะไร อะไรนะคำพูดของเฉียเชี่ยยังคงไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน ในขณะที่เขาค่อยๆชัดเจนขึ้นเฉียเชี่ยพบว่าเขาถูกอุ้มขึ้นบนหลังของถังอูหลิน เขายกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัว พบว่ามันบวมขึ้นเหมือนขนมปัง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยอาการชา เขาค่อยๆหวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อก่อน เหมือนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว จิตใจของเฉียเชี่ยสะท้อนกับคำพูดที่เขาพูด ก่อนที่เขาและถังอูหลินจะออกจากโรงเรียนทะเลตะวันออก เรากำลังจะไปที่สวนสาธารณะ มีคนไม่มากนัก เจ้าสบายใจได้ ข้าจะหาคนรักษาอาการบาดเจ็บของเจ้า แต่ตอนนี้ เขาใช้เงินไป 24,000 เหรียญเพื่อโดนตีงั้นเหรอ เฉียเชี่ยเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความขุ่นเคือง หากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพ่ายแพ้ เขาก็คงคิดว่าเขาแพ้เพราะความประมาทของเขา แต่ทว่านี่เป็นครั้งที่สองที่เขาแพ้ยิ่งกว่านั้น เขาได้พ่ายแพ้ในลักษณะที่เขาไม่สามารถจำหัวหรือก้อยของสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาสัมผัสไหล่ของถังอูริน รู้สึกถึงบริเวณที่เขาแทงเขา แต่เขากลับไม่พบมันเลย เขามีความลับ ผู้ชายคนนี้ต้องมีความลับอย่างแน่นอน แสงสีทองนั่นคืออะไร เฉียเชี่ยสงบสติอารมณ์และถามอย่างชัดเจน แสงทองงั้นเหรอ แสงทองคือจิตวิญญาณของข้า มือของถังโอเรนเปล่งประกายด้วยแสงจ้าจากนั้น งูหญ้าสีเหลืองแสงทองก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา ข้ากำลังพูดแสงสีทองที่ออกมาจากร่างกายของเจ้า เฉียเชี่ยพูดอย่างโกรธเคือง ไม่เพียงแต่ผู้ชายคนนี้จะดูถูกเขา แต่ยังดูถูกสติปัญญาของเขาอีกด้วย สิ่งนี้สามารถทนได้หรือเปล่า ถังอูรินบังคับให้หัวเราะอย่างขมขื่น แม้ว่าข้าอยากจะบอกเจ้า แต่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร เจ้าเข้าใจไหม เฉียเชี่ยสูดลมหายใจเย็นๆ แสดงทัศนคติของเขาต่อถังอูริน หยุนเซียว โจจางชื่อตกตะลึง เมื่อเห็นถังอูรินอุ้มเฉียเชี่ยและวางเขาลงบนเตียง โจจางชื่อถามตรงๆว่าเจ้าต้องการที่จะทุบตีเขาแต่สุดท้าย เจ้ากลับถูกพาตัวกลับมางั้นเหรอ แก้มที่บวมของเฉียเชี่ยทำให้ผลการต่อสู้นั้นชัดเจนมาก เมื่อเขาแนะนำตัวเองเมื่อเช้านี้ เขาไม่ได้บอกว่าพลังวิญญาณของเขาอยู่ที่อันดับ 18 หรอกหรือ เขาจ่ายเงินไปแล้ว ถังอูรินตอบอย่างไม่คิดอะไรหลังจากนั้น เขาหันไปทางหยุนเซียวอย่างตื่นเต้นและถามว่า เวลาอาหารค่ำยังไม่สิ้นสุดใช่ไหม หยุนเซียวมองเขาไปครู่หนึ่งพูดขึ้นว่ายัง แต่ใกล้จะปิดแล้ว ในเวลาต่อมาเขาเห็นถังอูรินวิ่งราวกับสายลมหายไปในพริบตา และไม่ทิ้งร่องรอย แพ้อีกแล้วงั้นเหรอ โจจางชื่อถามเสียเซี่ย เสียเซี่ยจ้องเขม็งมาที่เขา ข้าแค่ประมาทเท่านั้น ข้าจะชนะในครั้งต่อไปอย่างแน่นอน เขาพูดแบบนี้ขณะที่พยายามลุกขึ้นจากเตียง หน้าตาแบบนี้จะไม่รักษาได้ยังไง ข้าไม่อยากเป็นแผลเป็น ข้าไม่อยากมีแผลเป็น ข้าไม่อยากมีแผลเป็น เขาท่องประโยคนี้ซ้ำ3ครั้งกับตัวเอง เมื่อถังอูรินมาถึงหน้าต่างที่3และสั่งบะหมี่ชามที่16ของเขา พนักงานในห้องอาหารอดไม่ได้ที่จะถามว่า นักเรียนน้อย เป็นไปได้ไหมที่เจ้าไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นเจ้ากินมากดังนั้น เจ้าจึงมาดึกมากคืนนี้ เราใกล้จะเสร็จงานแล้ว ถังอูรินก้มศีรษะลงอย่างเขินอาย ขอโทษท่านลุงพ่อครัว วันนี้ข้ามาสายเกินไป ข้าจะไม่มาสายเกินไปอีกในอนาคต ข้าจะกินบะหมี่ชามนี้ และจะเสร็จแล้ว พ่อครัวหัวเราะ ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าอยากกินมากเท่าที่เจ้าต้องการ หน้าต่างที่3ของห้องอาหารสถาบันการศึกษานั้น กินฟรีและไม่จำกัด มันเป็นแค่คำถามว่า เจ้าจะกินได้อีกมากแค่ไหน ถังอูรินลูบท้องของเขา เขาไม่ได้กินข้าวกลางวันดังนั้นคืนนี้ เขาจึงหิวเป็นพิเศษ ข้าน่าจะกินได้อีกเยอะนะ พ่อครัวกล่าวว่าดีแล้วที่เจ้ามาช้า หน้าต่างที่2ยังคงมีเหลืออยู่บ้าง ไม่มีใครจะซื้อมันดังนั้น ข้าจะให้เจ้ามิฉะนั้นอาหารจะเสีย เขาใส่เนื้อตุ๋นครึ่งหม้อลงในหม้อบะหมี่จากนั้นตักให้ถังอูริน ถังอูรินไม่สามารถรอที่จะกินมัน เขาขอบคุณพ่อครัวอย่างรวดเร็ว และเริ่มขบขันตัวเอง เนื้อที่ไม่รู้จักในหน้าต่างบานที่สองนั้นเคี้ยวหนึบเป็นพิเศษ มีรสชาติธรรมดา แต่ท้องของเขารู้สึกดีและอบอุ่น หลังจากที่เขากินเสร็จวันนี้ เขาชำระกำลังไปมาก แต่ด้วยอาหารมื้อนี้ ความแข็งแกร่งบางส่วนของเขาได้กลับคืนมา ดังนั้น หน้าต่างที่สองจึงดีมากจริงๆ ข้าสงสัยว่าหน้าต่างแรกจะเป็นอย่างไร ถังอุรินกลืนน้ำลายของเขา ในขณะที่เขาเหลือบมองไปที่หน้าต่างบานแรก แต่ทว่าเขาฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วและส่ายหัว อาหารจากหน้าต่างบานแรกไม่ใช่สิ่งที่เขาจะกินได้ หลังจากที่เขาได้รับงานจากสมาคมช่างตีเหล็กในอนาคต เขาจะดูว่าเขาจะหาเงินเพิ่มได้อีกไหม เป็นเพียงว่าเขาต้องประหยัดเงินเพื่อซื้อจิตวิญญาณอีกดวงในอนาคตด้วย 1 ล้านเหรียญสหพันธ์สามารถซื้อจิตวิญญาณ100 ปีสีเหลืองได้ นั่นคือเป้าหมายของเขา หลังจากได้รับ 10,000 เหรียญที่สมาคมช่างตีเหล็กถังอูเรนได้ตั้งเป้าไว้ที่จิตวิญญาณ100 ปีเฉียเชี่ยไม่ได้อยู่ที่นั่นเมื่อเขากลับมาที่ห้องพักรวมของเขา แต่ถังอูเรนไม่สนใจเขามากนัก แม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะเย่อหยิ่งและดื้อรั้น แต่เขาก็ไม่ได้กินมากเกินไป การโจมตีครั้งสุดท้ายของเฉียเชี่ยที่มีต่อเขาในวันนั้นเกิดจากด้ามกีดแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขายับยั้งชั่งใจ แม้ว่าหยุนเซียวจะทำสมาธิอยู่แล้ว แต่โจจางชือก็ยังไม่เริ่ม เมื่อเขาเห็นถังอูรินกลับมา เขาก็เงยหน้าลงจากเตียงทันทีและพูดว่าถังอูริน คือว่าเฉียเชี่ยเป็นวิญญาจารย์อันดับ 18 จริงหรือ เจ้าเอาชนะเขาได้อย่างไร โจจางชือเริ่มอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับถังอูรินซึ่งมีอำนาจมากกว่าเขา ถังอูรินแสดงอาการหมดหนทางอันที่จริงข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่รู้จริงๆ เขาจะพูดได้อย่างไรว่าเกล็ดสีทองปรากฏขึ้นบนแขนของเขา หลังจากที่เป็นลมได้ตื่นขึ้น ร่างกายของเขาก็กลับมาเป็นปกติแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็ไม่สามารถทำให้เกล็ดเหล่านั้นปรากฏขึ้นอีกได้ เขาจำได้เพียงเลือนลางว่ามีความร้อนเกิดขึ้นภายในร่างกายก่อนที่เกล็ดจะปรากฏขึ้นบนแขนของเขา เติมพลังแห่งความบ้าคลั่ง สติของเขาค่อนข้างเลือนลางในตอนนั้น และเขาไม่สามารถเก็บความรู้สึกไว้ในร่างกายได้ อารมณ์แบบกดขี่ได้มาถึงเขาในเวลานั้น ถ้าจิตตานุภาพของเขาไม่แน่วแน่ขนาดนั้น เขาก็กลัวว่าจะทำให้คนอื่นตกอยู่ในอันตราย แต่ท้ายที่สุดแล้ว เกล็ดทองคำเหล่านั้นคืออะไร อาจเป็นเพราะวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แตกต่างของเขาหรือไม่ หรืออาจเป็นงูย่าตัวน้อยของเขา แสงทองที่จริงแล้วไม่ใช่จิตวิญญาณขยะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นไปไม่ได้ แต่ทว่าไม่ว่าเขาจะมองอย่างไร ก็ไม่เห็นว่าแสงทองจะกล้าหาญได้ขนาดนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อะไรเป็นเหตุให้เกล็ดทองคำปรากฏขึ้นมา พวกเขาจะปรากฏเฉพาะเมื่อเขาได้รับอันตรายหรือไม่ ถังอุรินหยิบเข็มเย็บผ้าจากของใช้ส่วนตัวและทิ่มตัวเอง ต้องเจ็บปวดแค่ไหน เลือดหยดหนึ่งไหลออกมาพร้อมกับความรู้สึกแสบร้อนรุนแรง แต่ก็ยังไม่มีอะไร เกล็ดสีทองไม่ปรากฏขึ้น เขาไม่กลัวความเจ็บปวดเล็กน้อย เป็นไปได้ไหมที่การทิ่มนี้น้อยเกินไป เขาลองอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีอะไร มันยังคงไม่มีประโยชน์ ข้าจะลองนั่งสมาธิถังอุริน มุ่งเน้นไปที่การทำสมาธิอย่างสมบูรณ์ เริ่มหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขา ในขณะที่ค้นหาความร้อนที่แปลกประหลาด เขาได้เรียนรู้เทคนิคการทำสมาธิขั้นพื้นฐานที่สุดเท่านั้น ดังนั้นเส้นทางพลังวิญญาณของเขาจึงง่ายมาก ไม่นานหลังจากนั้น เขาได้หมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาเสร็จ แต่ก็ยังไม่สามารถหาอะไรได้เลย ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ไม่มีการเบี่ยงเบนใดๆในการฝึกฝนของเขา นี่มันแปลกจริงๆ ถังอูรินเรียกแสงทองและตรวจสอบแต่ทว่า ไม่ว่าเขาจะมองข้ามไปมากแค่ไหน พลังงานที่เป็นคลื่นที่มาจากชายคนนี้ ก็ไม่สามารถให้กำลังกดขี่ข่มเหงเขาได้ เมื่อเช้าตรู่ถังอูรินเสร็จสิ้นการทำสมาธิ เขามองข้ามเตียงและเห็นว่าเสียเซี่ยกำลังนั่งสมาธิอยู่ เขากลับมาโดยไม่ทราบเวลา และใบหน้าบวมก็ลดลงอย่างมาก มีเพียงผิวของเขาเท่านั้นที่แย่เหมือนเมื่อก่อนถังอูริน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสียเซี่ยถูกทุบตีอีกครั้งหรือเพราะเขาโกรธ ไม่มีใครจะมีความสุขหลังจากจ่ายเงินให้โดนทุบตี เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ